สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมครับผม วันนี้บรรยากาศร้อนครับผม
มาเร็วมามามา
เกือบ4 โมงเช้าแล้วครับ พอดีพ่อควานเพิ่งไปหาอาหารเพิ่งกลับมาครับผม
มาเร็ว
ก็เอาแม่ดีวากินน้ำอาบน้ำครับจะได้ขึ้นไปอยู่ร่ม
นอนอยู่นี่ใช่ไหม
ผ้าสแลบเหมือนเดิมครับผมวันนี้
มาเร็วเร็วเร็ว
ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำให้แม่ดีวานะครับผม ร้อนมากครับวันนี้ สงสัยจะได้เข้าร่ม สวัสดีครับแม่ดีวาอาบน้ำแล้วครับผม มาลงมาลง มาลง
มาเร็ว
นี่ก็เป็นน้องบุญเพิ่มครับผมสาวใหญ่ประจำทีมงานครับ น้ำนะครับ ให้เย็นขึ้นใจ นอนลงมุมุนั่นถอย ถอยถอย นอนลงเก็บลง ลงลง ลง ลงลง เก็บลง ลงลง มาลงมาลง เล่นน้ำครับผม อาบให้เย็นสบาย ล้างหน้าล้างตา มามา ไปมา
นอกกล้องได้นี่
มามา มามา ถูครับผมจะได้มีแรง อาบน้ำก่อนครับวันนี้ ใช้แปรงถูจะได้สะอาดครับผม อย่างเขาก็จะได้มีแรงด้วยครับ เพราะช้างเวลาถูกน้ำผิวหนังเขาจะคันครับผม น้ำเสร็จก็จะขึ้นไปกินอาหารต่อครับผม เอา เดี๋ยว นี่ก็ขึ้นไปกินอาหารครับผม ไป ดื้อไปดื้อ วันนี้อากาศร้อนครับ อากาศอบอ้าวเหมือนฝนจะมา พ่อควานก็เพิ่งกลับจากหาอาหารครับผม เป็น กิจวัตรประจำวันทุกวันครับผม นี่ก็จะพาเข้าไป พักที่ร่ม ที่ทำเสร็จเมื่อวานครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้ผ้าสแลม3 ผืน มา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 เร็ว ของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่น ถอยมาถอยมาปะปะ มันจีหายเอากินจากลำหนึ่งถอยมา เนี่ยเพิ่นสีดาฮะ เนี่ยเพิ่นสีดาเพิ่นสีดา เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่าเอาครับผม เป็นหญ้าที่เขาปลูกให้วัวครับหญ้าหวาน มีทั้งหญ้ามีทั้งนี่นะครับผม ทุกอย่าง มามา พี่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 มาเร็วมาเร็ว ไปไป จะพาไปอยู่ที่ร่มครับเข้าร่มวันนี้ บินบิน นู่นแหละครับใกล้ๆหมู่บ้าน ไปไว้ที่สวนครับ ออกกำลังกาย วันละเล็กละน้อย บริหารร่างกายและกล้ามขาครับผม ไปไป เร็ว นี่เป็นการเดินบริหารร่างกายครับ กว่าจะถึงสวนก็ประมาณ500 เมตรครับผม ไป ไปสาวไปสาวไปเดินไป จะได้กินอาหาร ข้ามสะพาน ชลประทานครับผม ที่ได้ลอกใหม่ เอาไว้เก็บน้ำ นี้แม่น้ำมูลก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ ขึ้นเยอะกว่าเดิมครับผม นี่เป็นชาวนากำลังจะนวดข้าว ที่น้ำท่วม เก็บเกี่ยวมาเมื่อวานครับผม ขอประทานโทษด้วยนะครับกล้องก็สั่นๆมั้งครับพอเดิน ไปไป มามามา ไป ไปเร็วร้อน ร้อนมากเลยครับ แดดจัดครับวันนี้ เดินไปเรื่อยๆจ้าเดินไปเรื่อยๆออกกำลังกาย ไปกินอาหารที่สวนครับ อันนี้ ชาวนาเริ่มเร่งเก็บเกี่ยวข้าวที่น้ำขึ้นมา ใกล้จะท่วม ตามฝั่งแม่น้ำมูลเนี่ยครับผม ขึ้นมากๆก็ท่วมเหมือนกันครับ